สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องการเมืองซะหน่อย จริงๆที่ ต้องออกตัวว่าที่ผ่านมาหนูเลือกพรรค เพื่อไทยนะ เลือกทุกครั้งเลย ชอบ เพราะว่า มันก็เป็นเหตุผลนะตอนที่เราเลือกแหละว่าทำไมเราถึงเลือกเนาะ แต่ครั้งเนี้ยมาคิดหนักไอ้ตรง 10,000 บาทดิจิตอลอะ แล้วก็ คือจริงๆมันก็มีหลายอย่างอะแต่มันมีอันนึงที่ต้องกลับมาคิดใหม่ก็คือว่า คือถ้าใช้ดิจิตอลถ้าใช้อันเนี้ยมันต้องยกเลิก บัตรสวัสดิการอะไอแอปที่ลุงตู่เขาทำไว้อะจริงๆจริงๆไม่ต้องยกเลิกก็ได้ เพราะเขาก็ มันก็มีงบประมาณเนาะในการลงทุนไปแล้วอะ จริงๆมันต่อยอดได้ แต่ว่าเราไม่เห็นความพยายามที่จะต่อยอดอะคือการยกเลิกมันคือเสียดายเงินนะ อันนี้ก็เลยดูมันก็ยังไงยังไงอยู่ แล้วก็ หนูก็ชอบคุณพิธาด้วย จริงแล้วชอบก้าวไกลเหมือนกัน แต่พอหลังๆดูดีเบตเนี่ย เอ๊ะทำไมพอพูดถึง112แล้วเปลี่ยนใจก็ไม่รู้ คือจริงๆไม่รู้ว่าเขาที่ปรึกษาพรรคเขายังไงเนาะเหมือนว่าเขาควรจะรู้ไหมอะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ เซนซิทีฟกับความรู้สึกของคนอะไรอย่างเงี้ย คือจริงอยู่ไอ้คนที่รักเขาอะชอบแนวคิดเนี่ยยังไงยังไงก็ชอบก็เลือกอยู่แล้วแหละ คนที่เขาไม่เอาก็ไม่เอาอยู่แล้ว แต่จริงๆเขาควรจะเสียดายกลุ่มอย่างเงี้ย คือกลุ่มสวิงโหวตอะที่แบบกำลังดูอยู่ว่า เชียร์ยังไงอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ ไม่รู้สิ อย่างเลือก ยกเลิกเกณฑ์ทหาร อันนี้ก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะ คือจริงๆอะเหมือนปัญหาที่เขาต้องการแก้ทำไมเขาไม่เจาะไปเลยอะ ยกระดับทหารอะทำไมไม่บอกว่ายกระดับทหารเกณฑ์ไปเลย คือมันมีปัญหาคอร์รัปชันมีความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาคือยกเลิกเกณฑ์ทหารนะเนี่ยมันไม่ใช่ คือมันอาชีพเนี้ยมัน คือตอนนี้เขาก็มีสมัครอยู่แล้วนะ มันก็ไม่พอแหละเขาถึงต้องเกณฑ์ แต่พอมาดูของลุงตู่ จริงลุงตู่ก็ดีนะ แต่ของลุงตู่เนี่ย ถ้าจะให้ต้องปรับเยอะๆเลยก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์ของที่ผ่านมาเนี่ยนะมันน้อยมาก แล้วพอคุณพูดน้อยอ่ะมันคือในโลกเนี้ยทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่เอาออกมาโชว์ไม่มีใครเขาเห็นหรอก ก็ไม่รู้ว่า จะสามารถปรับตรงนี้ได้ไหมนะ แต่ก็มีคุณลอรี่เขาพูดอยู่เรื่องปัญหาเนี่ยเขาก็น่าจะปรับได้ ตอนนี้ก็เทใจนะ ให้ลุงเหมือนกัน ยอมรับเลย 22